เอาเลยครับผมเรามาพูดถึงข่าวนะครับผมข่าวสารใน top สิบรายสัปดาห์นะครับผมของ WuBlockchain กันนิดหนึ่งนะครับผมสามารถไปติดตามได้ WuBlockchain นะครับผมวันนี้ผมมา สรุปข่าวหลายๆข่าวให้ฟังกันนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมใน WuBlockchain ก็จะคนเขียนก็เป็น author นะครับมิงหยัวนะครับผมและโคลินวูนะครับบรรณาธิการนะครับผม สรุปรายสัปดาห์ของจีนแผ่นดินใหญ่นะครับผมที่มีอะไรบ้างบทความนะครับผมที่เกิดขึ้นคือการรับรู้ของทรัพย์สินสกุลดิจิตอลนะครับผมและปัญหาในการจัดการทรัพย์สินเกี่ยวกับคดีนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีต่างๆที่เกิดในกฎหมายนะครับผมทั้งป่ามณฑลฟูเจียนนะครับผมแล้วก็สินทรัพย์ต่างๆนะครับผมที่ยังมีการโต้แย้งอยู่ว่าสินทรัพย์พวกนี้เนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ที่ถูกกฎหมายไหมในอนาคตหรือไม่หรือกิจกรรมบางอย่างที่ผิดกฎหมายไหมเนี่ยต้องดูผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการคุ้มครองนะครับผมซึ่งอาจจะเห็นได้ในอนาคตนะครับผมซึ่งเขามองว่า นโยบายทางกฎหมายเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยไม่ได้จัดการประเภทสกุลเงินเสมือนเป็นสินค้าผิดกฎหมายนะครับผมซึ่งในกรณีนี้นะสกุลเงินเหมือนนะครับผมก็สกุลเงินดิจิตอลนะครับผมพวกเขาเน้นย้ำว่าสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ควรถูกยึดหรือคืนอย่างสม่ำเสมอแต่พวกเขาสนับสนุนแนวทางที่แตกต่างออกไปภายในกรอบกฎหมายนะครับผมทางอาญาและทางแพ่งนะครับผม และนอนนะมีข่าวนะครับผมว่ามีทางศาลสูงนะหูเป่ยนะครับผมได้จัดการนะครับผมเกี่ยวกับการ ทำสัญญานะครับผมที่โจทย์นะครับผมในการขุดนะโดยที่ ไม่ได้ให้ความยั่งยืนนะครับผมกับตัว เซิร์ฟเวอร์นะครับผมหรือเงินนะครับผมเป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นกับสัญญาการขุดนะครับผมซึ่งแน่นอนก็ถูก โดนไปแสนสองหมื่นหยวนนะราวๆ ห้าล้านกว่าบาทนะครับผม โดนล้านไอ้เนี่ย อยู่สองแสนแสนสองหมื่นหยวนประมาณเท่าไหร่วะ ช่วงนี้ค่าเงินเปลี่ยนแปลง อ๋อห้าแสนกว่านะครับผมโอเค ในฮ่องกงนะครับผมก็มี HashKey นะครับผมซึ่งเปิดตัวการซื้อขายรายย่อยนะครับผมพูดถึงในการซื้อขายที่มีการรวมกันนะครับผมกับตัว เอช เค ดี หรือเงินฮ่องกงนะครับผม HashKey Exchange นะครับผมซึ่งก็มีการแลกเปลี่ยนนะ บี ที ซี ยู เอส ดี Ethereum ยู เอส ดี นะผมกับการลงทุนรายย่อยนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแล้วก็แน่นอนก็มีการรองรับนะครับการฝากเงินในดอลลาร์ฮ่องกงนะครับผมซึ่ง ประกาศเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาที่ผ่านมาเองนะครับผมในธนาคารนะครับผม Cryptocurrency ซีบานะครับได้รับอนุมัตินะครับหลักการครับ เอฟ เอฟ ซี นะครับในลิงฮ่องกงนะครับผมซึ่งแน่นอน ซีบาแบงค์นะครับผมก็เป็นอีกธนาคารหนึ่งนะครับผมที่ได้สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับผมซึ่งก็ช่วยให้ตัวซีบานะครับผมมีการซื้อขายหลักทรัพย์มากขึ้นนะครับผม ในส่วน ซี เอ Bank นะครับผมก็เป็นธนาคารชำระเงินแห่งแรกสำหรับลิงก์นะครับผม HashKey Exchange นะครับผมก็ถือว่าเป็นการร่วมมือกันนะครับผมระหว่าง ซาแบงค์นะครับผมกับ HashKey นะครับผม Exchange นะครับผมเพื่อ วัตถุประสงค์การ ขายปลีกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของฮ่องกงถึงเกาหลีใต้นะครับผมหน่วยงานเกาหลีใต้นะจำเป็นต้องมีการสร้างนะครับผมมาตรฐานการออกบัญชีชื่อจริงของธนาคารนะครับผมเพื่อที่จะจัดการการแลกเปลี่ยนสกุลดิจิตอลนะครับผมจะต้องสำรองขั้นต่ำไว้ สามพัน ล้านวอนนะครับผมสำหรับคนที่ทำนะครับผมโดยเฉพาะนะครับสูงสุดคือ ยี่สิบ ล้านพันอายี่สิบพันล้านวอนนะหรือ สิบเอ็ด สิบห้าจุดสอง ล้านดอลลาร์นะครับผมผู้ช่วยเชยกับผู้ใช้ที่สูญเสียนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งสำคัญกันนะครับผมในตลาดแลกเปลี่ยนของเกาหลีนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วไทยก็ควรต้องทำแล้วนะครับผมนะจริงๆแล้วไทยน่าจะมีทำนะแต่ไม่เห็นเป็นการกระจายข่าวที่เป็นกฎหมายเนาะสามีของชุงเยนะครับผมและอันซุงยุนนะครับผมและ ซี อี โอ ของ Bitkub Bitkub นะ ชื่อเรียกกันในเรื่องจากกลุ่มในการสอบสวนคดีติดสินบนนะครับผมซึ่งแน่นอนนะฮะ เกาหลีนะครับผมก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะผมผู้ทั้งสองเผชิญกับข้อกล่าวหานะผมทางอัยการติดสินบนในการรายชื่อเงินดิจิตอลนะครับผมซึ่งแน่นอนว่ามากกว่าพันล้านวอนเกาหลีนะครับผมแน่นอนในขณะนี้เนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับรับสินบนนะครับผม เรโอนะครับผมเปิดเผยเงินฝากแพลตฟอร์มประมาณ เก้าสิบ พันล้านวอนนะครับผมอัตราการสูญเสียโดยปัจจุบันอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็น บริการให้กู้ยืมนะครับผมจากตัวของ เดโอนะครับผม มองว่ามันคือ ครั้งแรกนะครับผมที่ แพลตฟอร์มแล้วก็สูญเสียของแพลตฟอร์มประมาณนะครับผมก็ถอนออกไปนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบ พันล้านวอนหรือประมาณ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าลดลงไปเยอะมาก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในญี่ปุ่นนะครับผมหน่วยงานบริการทางการเงินญี่ปุ่นเผยแพร่แนวโน้มนะครับผมของการเงินบริหาร สองพันยี่สิบสาม โดยมีเป้าหมายและบรรลุของสังคมดิจิตอลนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสนใจนะ เอส เอ นะครับผมคือบริหารหน่วยการเงินของญี่ปุ่นนะครับผมวางนโยบายทางการเงินไว้ สองพันยี่สิบสาม นะครับผมในทางปฏิบัตินะครับผมซึ่งแน่นอนรวมถึงนโยบายการพัฒนาเว็บสามนะครับผมแล้วก็ลงทะเบียนนะครับผมหมุนเวียน stable coin นู่นนี่นั่นนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกสนใจมากนะครับผมประเทศเราจำเป็นต้องมีนโยบายแบบนี้นะครับผมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ Binance Japan นะครับผมประกาศกลยุทธ์การตลาดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มจำนวนสกุลเงินดิจิตอลที่ซื้อขายได้เป็นหนึ่งร้อยนะครับผม ซึ่งก็น่าจะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับผมจากปัจจุบันที่สามสิบสี่นะเป็นหนึ่งร้อยก็คงจะเร็วๆนี้นะครับรายสัปดาห์ในอินเดียนะครับผม โอ เค เอ็กซ์ นะวางแผนจะเข้าสู่อินเดียนะครับผมโดยการรับสมัครพนักงานนะครับผมแล้ววางเป้าหมายไว้ สองแสน รายนะครับในกระเป๋านะสัดส่วนเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเว็บสามของประเทศนะครับผมซึ่งแน่นอนอินเดียเขาไม่นำเสนอกฎหมายอะไรนะครับผม ในรัฐสภาเว็บสามหรือ Cryptocurrency แต่กำหนดภาษีที่เข้มงวดและทำธุรกรรมที่ใช้กฎป้องกันการฟอกเงินนะครับผมซึ่งถือว่าโอเคนะก็เป็นรูปแบบหนึ่งของอินเดียเหมือนกันนะครับผมการแลกเปลี่ยน Cryptocurrency ของอินเดียนะเอ่อ CoinSwitch นะครับผมปลดพนักงาน สี่สิบสี่ คนนะครับผมซึ่งก็ลดลงนะครับปกตินั่นเป็นเรื่องปกติครับไปนั้นพิจารณาออกจากตลาดรัสเซียโดยสมบูรณ์นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เราเห็นอยู่แล้วนะครับผมว่าเฮ้ยเขาจะออกมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมซึ่งแน่นอนก่อนหน้านี้ให้หยุดบริการ พี ทู พี ไปนะครับกับธนาคารรัสเซียที่ถูกคว่ำบาตรไปนะครับ เอ่อ Electric Electrician นะครับผมดูราวนะครับผม อี ดี แอล นะครับผมประกาศว่าจะไม่จ่ายไฟฟ้านะครับผมค่า Cryptocurrency ในลาวอีกต่อไปนะซึ่งอันนี้ก็ชัดเจนนะครับผมว่ากระแสไฟฟ้าที่ใช้ในคลื่นความร้อนนะครับใช้ไปในการ Cryptocurrency นะจริงๆแล้วประเทศไทยเราควรจะต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดแล้วนะครับผมไม่งั้นชิบหายกันแน่นะครับผมอุซเบกิสถานนะครับผมการพัฒนากฎระเบียบของการขั้นตอนการลงทะเบียน Cryptocurrency นะครับผมซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับผมว่ากฎหมายสำคัญนะต่างๆ จะออกแบบมาเพื่อที่จะจัดการนะปัญหาพวกนี้นะผมปัญหาที่พลังงานทดแทนนะครับผมกฎหมายพิเศษถูกทำออกมานะถึง ห้า ฉบับนะครับผมแล้วก็ประเทศที่ออกใบอนุญาตนะครับผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมหลายบริษัทนะมีการเจรจากันนะครับผมซึ่งแน่นอนทั้งตัว Binance Huobi Bybit นะครับผมในช่วงเวลาปีหกห้า หกหกเกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทในอุซเบกิสถานนะครับผม ตุรกีนะครับ Lira stablecoin นะครับผมกลายเป็น stablecoin ที่ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐที่ใหญ่เป็นอันดับสองนะครับผมซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะผมว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้เนี่ยของตัวทรายของตุรกีของลีลานะครับผมไลลาไลลานะครับผมก็ถือว่าเป็นเครือข่ายอันหนึ่งนะที่อยู่ใน Ethereum นะครับผมแล้วก็น่าสนใจแต่ที่ไม่ใช่ ยู เอส ดี นะฮะ แต่ถามว่ามันจะมีเสถียรภาพขนาดไหนต้องดูต่อไปนะครับผมรัฐบาลโอมานประกาศการลงทุนใหม่เกือบแปดร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในการขุดสกุลเงินดิจิตอลนะครับผมซึ่งก็มองว่าการใช้รูปแบบนะครับผมในการขุดนะครับผมซึ่งอาจจะต้องมองดูว่าอุตสาหกรรมต่อไปในอนาคตเป็นยังไงนะครับผมสามารถติดตามได้ใน Twitter นะครับผมของ WuBlockchain นะครับผมหรือหรือ เทเลแกรม นะครับผมของตัว WuBlockchain ได้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็แน่นอนนะครับผมว่า สามารถนะครับผมที่จะสมัครได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่เราพูดให้ฟังในข่าวของ Cryptocurrency นะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวผมดูเพิ่มเติมก่อนว่ามีอะไรที่น่าสนใจไหม โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรนะครับผมที่น่าสนใจมากขนาดนั้นนะครับอ้อมีชิบะนะครับผมที่ Shibarium นะครับผมที่มีการปล่อยออกมานะ Validator นะครับผม Delegator นะครับผมแล้วก็มีแก๊สบางส่วนในระบบนะครับผมซึ่งถามว่า work ไหมก็หลายคนก็มองว่าไม่ work นะครับผมแต่ผมก็มองว่ามันก็เป็นอีกอันนึงเป็นท่าเล่นนะ Again Layer นะครับผมก็มีเพิ่มขีดความสามารถอ่า Liquid Stake Token นะครับผมซึ่งเอาตรงแล้วไม่ทันฮะช่างแม่งเถอะนะครับผมปล่อยวางไปนะฮะ อะไรที่ไม่ทันก็ โอ้โหผมแปลกใจจริงๆเลยว่า พวกนี้ก็พยายามส่งมาให้ผมจังเลยเนาะ พยายามไม่เปิดนะฮะเปิดแล้วเจอปัญหาแน่ๆข่าวโดยสรุปประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ตามสำหรับใครสนใจก็มาดูกันเพิ่มเติมได้นะครับผมเอามีข่าวอีกเล็กน้อยๆจากวิลเลียมนะครับผม ดาวนะครับผมตอนนี้ก็มีดาวหลายอันนะครับผมซึ่งน่าสนใจครับ overall score ก็ดีครับผมประเพณีของดาวนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมมีการผลักดันข้อเสนอของดาวนะให้ทุนนู่นนี่นั่นนะครับผมถามว่า work ไหมก็โอเคครับผมก็ไม่ได้ดูว่าวิวแย่อะไรขนาดนั้นตัว NFT นะครับผมที่มีการกับ Nefty นะครับผมก็ตอนนี้ถือว่าดีนะสำหรับผมผมมองกันนะฮะแล้วก็มีหลายๆอย่างนะครับผมที่น่าสนใจในตัว Friend Trade นะครับเดี๋ยวอันนี้มาพูดถึงในคลิปหน้ากันนะครับผมไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ